โตธัมโมสังโฆ
จุดสังเกต นะครับ
ยะถาพุทโมนะ
พระผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านะครับ
ทาบูชาธรรมบูชาสังฆ
ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีพระธรรมธาตุมาเกาะนะครับ
ทีทานังวารัง
อ ของผมนี่มีอยู่สององค์
ทีวาริสมหาเทระ
พร้อมกับ สร้อยประคำนะครับ
หังวันทามิ
เราจะเห็นได้ว่ามีพระธรรมธาตุมาเกาะ
หังวันทามิทาตุโย
ซึ่ง ตอนที่รับมาจาก มือของหลวงตาม้าใหม่ๆนี่
หังวันทามิสัพพโส
ก็ เรียบๆนะครับธรรมดาไม่มีเกล็ดไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ธรรมสังฆา
แต่คือพอเราได้นำมากำสวดมนต์
ตา
ซึ่งของผมนี่คือ ระยะระยะเวลาเนี่ย
รัตนะ
ผ่านมาประมาณห้าเดือนแล้ว
มา
สังเกตได้เลยว่าตอนนี้มีพระธรรมธาตุมาเกาะนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ทั้งสององค์นะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ
ยะ
จากการที่เรามาดู
นะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับ เราก็มีความศรัทธาในองค์พระผงจักรพรรดินะครับผม